ค่ำคืนนี้ ขอให้ใจของญาติโยมทั้งหลายได้ค่อยๆสงบ ก่อนที่ร่างกายจะค่อยๆผ่อนคลาย และทุกความเหนื่อยล้าของวันค่อยๆคลายออก ไม่ต้องรีบฟัง ไม่ต้องพยายามเข้าใจทุกประโยค เพียงเปิดใจให้ธรรมะค่อยๆไหลผ่าน เหมือนลมหายใจเข้าออกอย่างอ่อนโยน เสียงธรรมะนี้ไม่ได้มีไว้บังคับ แต่มีไว้เพื่อพาใจกลับสู่ความสงบ ความเข้าใจ และความอ่อนโยน หากง่วงก็ปล่อยให้ง่วง หากเผลอหลับก็ไม่ผิด แม้ในยามหลับ จิตที่อยู่ใกล้ธรรมะ ย่อมซึมซับความสงบและกุศลโดยไม่รู้ตัว ญาติโยมทั้งหลาย บุญนั้นไม่ต้องอวด ไม่ต้องให้ใครเห็น เพราะผลของบุญย่อมปรากฏกับใจของผู้กระทำดังที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ หลายครั้งคนทำความดี ยังคงรู้สึกหนักใจ เพราะมักคาดหวังให้คนอื่นรับรู้ ให้คนชม หรือให้คนยอมรับ และเมื่อความคาดหวังนั้นไม่เป็นไปตามใจ ความดีที่ทำกลับกลายเป็นความเหนื่อยใจ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า บุญเกิดจากเจตนา ไม่ใช่จากการประกาศ ไม่ใช่จากการให้ใครเห็น หากใจบริสุทธิ์ บุญย่อมเกิดขึ้นทันที และผลของบุญย่อมปรากฏตามเหตุและปัจจัย ลองสังเกตใจของตนเอง เวลาที่ช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เวลาที่อดทนต่ออารมณ์ที่ควรอดทน เวลาที่วางความคิดที่แก้ไม่ได้ ใจในขณะนั้นจะเบา สงบ และไม่มีความอยากได้ใดๆเพิ่มเติม นี่คือรสของบุญแท้ เกิดขึ้นในจิต และสะสมอย่างต่อเนื่อง แม้ไม่มีใครเห็น แต่ใจของผู้กระทำรับรู้และเบาลง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า กรรมไม่เลือกเวลาให้ผล แต่จะให้ผลเมื่อเหตุพร้อม บางเหตุให้ผลเร็ว บางเหตุให้ผลช้า บางเหตุให้ผลทางกาย บางเหตุให้ผลทางใจ แต่ไม่มีเหตุใดสูญเปล่า หากทำด้วยใจบริสุทธิ์ เมื่อทำความดีแล้วรีบประกาศ รีบเล่า รีบแสดง จิตจะเคลื่อนไปจากความสงบ ไปสู่ความอยากได้คำชม และผลของบุญอาจไม่เต็ม ญาติโยมทั้งหลาย การทำความดีที่แท้จริง คือทำแล้วใจสงบ ไม่พอง ไม่ยุบ ไม่เรียกร้อง นี่คือบุญที่สุกงอม และให้ผลลึกซึ้งที่สุด บุญไม่ได้อยู่เฉพาะในพิธี หรือในวัด แต่เกิดในทุกจังหวะที่ใจรู้ตัว การอดทน การวางใจ การไม่พูดคำทำร้าย แม้ไม่มีใครเห็น แต่จิตสัมผัสได้และสะสมกุศล ก่อนนอนจงวางความคิดทั้งหมด ปล่อยใจให้สงบ และอยู่กับลมหายใจ เพราะความสงบนี้คือบุญที่แท้จริง บุญที่ไม่อวด บุญที่ไม่ต้องประกาศ แต่ผลลัพธ์ย่อมปรากฏกับจิตของผู้ทำ ในเส้นทางของชีวิต หลายคนเข้าใจว่า การทำบุญต้องมีพยาน ต้องมีผู้รับรู้ ต้องมีเสียงกล่าวถึง แต่พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า สิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่สายตาของผู้อื่น แต่คือสภาพของจิตในขณะกระทำ การให้ทานด้วยใจอยากได้คำชม แม้เป็นทาน แต่จิตยังไม่ว่าง การรักษาศีลเพราะกลัวถูกตำหนิ แม้เป็นศีล แต่ใจยังตึง ตรงกันข้าม การอดทนต่อคำพูดที่กระทบใจโดยไม่โต้ตอบ การยอมเสียประโยชน์เล็กน้อย เพื่อรักษาความสงบของใจ สิ่งเหล่านี้คือกรรมเงียบ ที่ไม่มีใครเห็น แต่จิตรับรู้ชัดเจน กรรมเงียบ ไม่สร้างเสียง ไม่สร้างภาพ แต่สร้างความเปลี่ยนแปลงภายใน เมื่อทำบ่อยๆ ใจจะค่อยๆเรียนรู้ว่า ความสงบ มีค่ามากกว่าการเอาชนะ มีค่ามากกว่าการพิสูจน์ตนเอง ในแต่ละวัน ชีวิตเต็มไปด้วยเหตุปัจจัย ที่ดึงใจให้ไหลไปตามอารมณ์ ความโกรธ ความน้อยใจ ความอยากได้ ล้วนเป็นบททดสอบของจิต ผู้ที่ฝึกทำกรรมเงียบ จะเริ่มเห็นความจริงอย่างหนึ่ง คือ ความสุขไม่ได้อยู่ที่ถูกยอมรับ แต่อยู่ที่ไม่ต้องดิ้นรน เมื่อไม่ดิ้นรน จิตจะนิ่ง เมื่อนิ่ง ปัญญาจะเริ่มทำงาน หลายครั้ง การไม่พูดในสิ่งที่ควรพูด กลับเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ การไม่คิดในสิ่งที่ไม่จำเป็น กลับเป็นการพักใจที่ลึกซึ้ง บุญในพระพุทธศาสนา จึงไม่ใช่เรื่องของจำนวน แต่เป็นเรื่องของคุณภาพของจิต หากใจเบา แม้ทำสิ่งเล็กน้อย ผลย่อมลึก
หากใจหนัก แม้ทำสิ่งใหญ่ ผลย่อมไม่เต็ม ญาติโยมลองสังเกตตนเอง หลังจากทำความดีแบบไม่ต้องมีใครรู้ ใจจะสงบและไม่เรียกร้องอะไรเพิ่มเติม นี่คือเครื่องยืนยันว่าบุญได้เกิดขึ้นแล้ว ไม่ต้องรอใครรับรอง ไม่ต้องรอเวลา กรรมเงียบเหล่านี้จะค่อยๆสะสม เหมือนหยดน้ำใสที่เติมเต็มจิตใจทีละน้อย โดยไม่ส่งเสียง และเมื่อถึงเวลาที่ใจอ่อนล้า บุญที่ไม่เคยอวดจะทำหน้าที่พยุงใจให้ไม่ตกต่ำ ให้ไม่สิ้นหวัง เพราะผลของบุญไม่จำเป็นต้องปรากฏต่อโลก แต่จะปรากฏกับใจของผู้กระทำอย่างเงียบงันและมั่นคง เมื่อถึงยามค่ำคืน ร่างกายเริ่มอ่อนแรง แต่จิตยังคงทำงาน ยังคิด ยังจำ ยังวนอยู่กับเรื่องเดิม หลายคนหลับไป แต่จิตไม่ได้พัก เพราะแบกความกังวล แบกความค้างคา แบกคำพูดและเหตุการณ์ทั้งวัน พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ว่า จิตคือผู้เสวยผล ไม่ว่าร่างกายจะตื่นหรือหลับ หากจิตยังฟุ้งซ่าน ภพจิตย่อมไม่สงบ ภพจิตไม่ใช่สถานที่ภายนอก แต่คือสภาพของจิตในขณะนั้น จิตที่หนักย่อมอยู่ในภพที่หนัก จิตที่สงบย่อมอยู่ในภพที่ละเอียด ก่อนหลับคือช่วงเวลาสำคัญ เพราะเป็นจุดเปลี่ยนผ่านของจิตจากโลกภายนอกสู่โลกภายใน หากจิตก่อนหลับเต็มไปด้วยความโกรธ ความอาลัย หรือความอยากที่ยังไม่สมหวัง ภพจิตในยามหลับย่อมปรุงแต่งต่อเนื่อง เกิดฝัน เกิดความกระสับกระส่าย แม้ร่างกายจะนอน แต่ใจยังไม่พัก แต่หากก่อนหลับ จิตได้วาง วางคำพูดที่ไม่ได้พูด วางเรื่องที่แก้ไม่ได้ในคืนนี้ และกลับมาอยู่กับลมหายใจ ภพจิตจะค่อยๆเปลี่ยน การฟังธรรมะก่อนนอนไม่ใช่เพื่อจำถ้อยคำ แต่เพื่อปรับเคลื่อนของจิตให้ช้าลง อ่อนลง และละเอียดขึ้น แม้ในยามที่หลับสนิท จิตที่ได้ฟังธรรมะมาก่อนจะไม่หยาบเหมือนเดิม ไม่ดิ้นรนเหมือนเดิม นี่คือบุญยามหลับ บุญยามหลับเป็นบุญที่ไม่ต้องใช้ความพยายาม ไม่ต้องตั้งใจ ไม่ต้องรู้สึกว่ากำลังทำบุญ แต่เกิดจากการวางใจถูกต้อง จิตที่สงบก่อนนอน ย่อมไม่สร้างกรรมใหม่ ไม่ปรุงแต่งต่อ ไม่เติมเชื้อให้ความทุกข์ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า กรรมเกิดจากเจตนา และเจตนาเกิดจากจิต เมื่อจิตสงบ เจตนาหยาบย่อมไม่เกิด กรรมหยาบย่อมไม่ต่อเนื่อง นี่คือเหตุที่การนอนด้วยใจสงบมีอานิสงส์ลึกซึ้ง แม้ไม่ได้ทำอะไรเพิ่ม แต่คือการหยุดสร้างเหตุแห่งทุกข์ ผู้ที่ฝึกวางใจก่อนนอนจะเริ่มสังเกตได้ว่า ตื่นเช้ามา ใจไม่แข็ง ไม่รีบตัดสิน ไม่รีบโกรธ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลของภพจิตที่สงบในยามหลับ ที่ส่งแรงต่อเนื่องมาถึงยามตื่น จิตที่ได้พักอย่างแท้จริง จะอ่อนโยนต่อโลก และอ่อนโยนต่อตนเอง
บุญประเภทนี้ไม่ต้องอวด ไม่ต้องมีใครเห็น แต่เปลี่ยนโครงสร้างภายในของจิตอย่างช้าๆ และมั่นคง เมื่อสะสมบ่อยๆ ใจจะเริ่มเลือกความสงบมากกว่าความสะใจ เลือกความเบามากกว่าการแบก และนี่คือการปฏิบัติธรรมที่แทรกอยู่ในชีวิตประจำวัน โดยไม่ต้องแยกออกจากการใช้ชีวิต
เมื่อความเงียบเข้ามาแทนที่เสียงของวัน สิ่งที่เหลืออยู่ ไม่ใช่คำพูด ไม่ใช่เหตุการณ์ แต่คือสภาพของจิต จิตบางดวง แม้นั่งนิ่ง แต่ภายในยังเคลื่อนไหว คิดซ้อนคิด กังวลซ้อนกังวล พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ว่า จิตที่ไม่รู้ตัว ย่อมถูกพาไปตามอำนาจของกรรมเก่าเหมือนใบไม้ที่ลอยไปตามกระแสน้ำ แต่จิตที่เริ่มรู้ตัว แม้เพียงเล็กน้อย จะเริ่มหยุดการไหล เริ่มไม่ต่อเรื่อง เริ่มไม่เติมเหตุ ในยามก่อนหลับ จิตจะถอยออกจากโลกภายนอก และหันกลับมาพบตัวเอง หากในช่วงเวลานี้ จิตยังถูกเร่ง ยังถูกบีบ ยังถูกกดดันให้คิด ภพจิตจะไม่อ่อนคลายแต่หากจิตได้รับอนุญาตให้หยุด หยุดอธิบาย หยุดหาคำตอบ หยุดพยายามเข้าใจทุกอย่าง ความนิ่งจะค่อยๆปรากฏ ความนิ่งนี้ไม่ใช่การกดข่ม แต่คือการไม่ไปต่อ ไม่ไปยุ่ง ไม่ไปแตะ ในระดับจิตใต้สำนึก การไม่ไปแตะ คือการไม่สร้างกรรมใหม่ แม้เพียงชั่วขณะ ก็เป็นกุศลอย่างยิ่งจิตที่สงบก่อนหลับจะค่อยๆปรับความจำภายใน ปรับความเคยชินจากการดิ้นรน เป็นการวางลง แม้ผู้ฟังจะไม่รู้สึกว่ากำลังทำอะไร แต่จิตกำลังเรียนรู้ว่าไม่จำเป็นต้องแบกทุกเรื่อง ไม่จำเป็นต้องตอบทุกความคิด นี่คือบุญที่ละเอียด เพราะเกิดในระดับที่คำพูดเข้าไม่ถึง แต่เปลี่ยนทิศทางของใจ เมื่อหลับไปจิตที่ไม่ถูกกระตุ้นด้วยอารมณ์แรง จะไม่สร้างภาพซ้ำ ไม่สร้างเรื่องราวต่อ ไม่พาตัวเองไปในภพที่หยาบ ฝันที่เกิดขึ้นจะไม่รุนแรง หรืออาจไม่ฝันเลย เพราะจิตได้พักอย่างแท้จริง เมื่อความเงียบเข้ามาแทนที่เสียงของวัน สิ่งที่เหลืออยู่ ไม่ใช่คำพูด ไม่ใช่เหตุการณ์ แต่คือสภาพของจิต จิตบางดวงแม้นั่งนิ่ง แต่ภายในยังเคลื่อนไหว คิดซ้อนคิด กังวลซ้อนกังวล พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ว่า จิตที่ไม่รู้ตัว ย่อมถูกพาไปตามอำนาจของกรรมเก่า เหมือนใบไม้ที่ลอยไปตามกระแสน้ำ แต่จิตที่เริ่มรู้ตัว แม้เพียงเล็กน้อย จะเริ่มหยุดการไหล เริ่มไม่ต่อเรื่อง เริ่มไม่เติมเหตุ ในยามก่อนหลับ จิตจะถอยออกจากโลกภายนอก และหันกลับมาพบตัวเอง หากในช่วงเวลานี้ จิตยังถูกเร่ง ยังถูกบีบ ยังถูกกดดันให้คิด ภพจิตจะไม่อ่อนคลาย แต่หากจิตได้รับอนุญาตให้หยุด หยุดอธิบาย หยุดหาคำตอบ หยุดพยายามเข้าใจทุกอย่าง ความนิ่งจะค่อยๆปรากฏ ความนิ่งนี้ไม่ใช่การกดข่ม แต่คือการไม่ไปต่อ ไม่ไปยุ่ง ไม่ไปแตะ ในระดับจิตใต้สำนึก การไม่ไปแตะ คือการไม่สร้างกรรมใหม่ แม้เพียงชั่วขณะก็เป็นกุศลอย่างยิ่ง จิตที่สงบก่อนหลับจะค่อยๆปรับความจำภายใน ปรับความเคยชินจากการดิ้นรน เป็นการวางลง แม้ผู้ฟังจะไม่รู้สึกว่ากำลังทำอะไร แต่จิตกำลังเรียนรู้ว่าไม่จำเป็นต้องแบกทุกเรื่อง ไม่จำเป็นต้องตอบทุกความคิด นี่คือบุญที่ละเอียด เพราะเกิดในระดับที่คำพูดเข้าไม่ถึง แต่เปลี่ยนทิศทางของใจ เมื่อหลับไป จิตที่ไม่ถูกกระตุ้นด้วยอารมณ์แรง จะไม่สร้างภาพซ้ำ ไม่สร้างเรื่องราวต่อ ไม่พาตัวเองไปในภพที่หยาบ ฝันที่เกิดขึ้นจะไม่รุนแรง หรืออาจไม่ฝันเลย เพราะจิตได้พักอย่างแท้จริง การพักของจิตไม่เหมือนการหยุดคิด แต่คือการไม่เข้าไปเป็นเจ้าของความคิด เมื่อไม่เป็นเจ้าของ ความคิดก็ไม่มีที่เกาะ และค่อยๆดับไปเอง ผลของบุญประเภทนี้อาจไม่ปรากฏเป็นโชคลาภ ไม่ปรากฏเป็นสิ่งภายนอก แต่จะปรากฏเป็นความมั่นคงภายใน ความมั่นคงที่ทำให้ไม่หวั่นไหวง่าย ไม่แตกสลายง่าย แม้เผชิญเรื่องหนัก นี่คือบุญที่ทำงานเงียบ ไม่ส่งเสียง ไม่เรียกร้อง แต่คอยรองรับใจในวันที่ชีวิตไม่อ่อนโยน ผู้ที่ฝึกจิตให้สงบก่อนนอนเป็นประจำ จะค่อยๆเปลี่ยนท่าทีต่อโลก จากการต้านเป็นการยอมรับ จากการผลักไสเป็นการมองเห็นตามความเป็นจริง และเมื่อเห็นตามความเป็นจริง ใจจะไม่ต้องใช้แรงมาก ชีวิตจึงค่อยๆเบาลง ทั้งหมดนี้ไม่ต้องอวด ไม่ต้องให้ใครรู้ เพราะจิตของผู้กระทำกำลังเปลี่ยนไปแล้วอย่างช้าๆ และมั่นคง
เมื่อได้ฟังมาถึงตรงนี้ บางอย่างอาจไม่ได้ถูกเก็บไว้ในความคิด แต่ค่อยๆซึมลงไปในความรู้สึก ธรรมะบางส่วนไม่จำเป็นต้องเข้าใจ เพียงแค่ปล่อยให้ใจรับรู้ เหมือนแสงอ่อนๆ ที่ค่อยๆ คลี่ความมืดออก ในความเงียบที่เริ่มเกิดขึ้น จิตจะไม่ต้องดิ้นรน ไม่ต้องพยายามเป็นอะไร ไม่ต้องพิสูจน์อะไร ความสงบในช่วงนี้ไม่ใช่ความสงบที่ถูกสร้าง แต่เป็นความสงบที่เกิดจากการไม่ไปต่อ ไม่เติมเหตุ ไม่แบกเรื่องราวเพิ่ม จิตที่หยุดเติมคือจิตที่เริ่มว่าง และความว่างนี้เองคือพื้นที่ที่บุญทำงานโดยไม่ต้องมีผู้กระทำ ในระดับนี้
บุญไม่ใช่สิ่งที่ต้องทำเพิ่ม แต่คือผลของการวางถูก วางอารมณ์ วางความคิด วางตัวตนชั่วคราว เมื่อจิตวาง ภพจิตจะเปลี่ยน จากภพแห่งการดิ้นรน เป็นภพแห่งการพัก การพักของจิตไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการไม่แบกเกินจำเป็น ในความไม่แบกนี้ จิตจะเริ่มเห็นว่า หลายสิ่งในชีวิตไม่ต้องรีบแก้ในคืนนี้ ไม่ต้องหาคำตอบในตอนนี้ การยอมให้บางเรื่องยังไม่ต้องคลี่คลาย คือปัญญาระดับลึก เพราะเป็นการเคารพธรรมชาติของเหตุและปัจจัย เมื่อไม่เร่ง ใจจะไม่ตึง เมื่อตึงคลาย ลมหายใจจะละเอียด ลมหายใจที่ละเอียดไม่ได้ทำให้หลับเร็วขึ้นเท่านั้น แต่ทำให้จิตอ่อนโยนลง ความอ่อนโยนนี้จะไม่หายไปในยามหลับ แต่จะติดตามจิตไปตลอดทั้งคืน และในความอ่อนโยนนั้น บุญที่ไม่ต้องอวด บุญที่ไม่ต้องให้ใครเห็น กำลังทำหน้าที่ของมันอย่างเงียบงัน จิตอาจไม่ได้คิดถึงคำว่าบุญ แต่กำลังได้รับผลของบุญในรูปของความเบา ความนิ่งและความปลอดภัยภายใน เมื่อใจเริ่มคุ้นกับความนิ่งนี้ ความฟุ้งซ่านจะไม่ใช่บ้านเดิมอีกต่อไป แต่เป็นเพียงแขกที่มาแล้วก็ไป ช่วงเวลานี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม ไม่ต้องตั้งใจอะไรใหม่ เพียงอยู่กับความรู้สึกที่เบาลง เพราะจากจุดนี้ไป ใจพร้อมแล้วที่จะรับฟังสิ่งสุดท้ายด้วยความสงบและความเปิดกว้าง เมื่อฟังธรรมมาจนถึงตรงนี้ อาจไม่เหลือถ้อยคำใดให้จดจำมากนัก แต่จะเหลือบางอย่างที่วางอยู่ในใจอย่างเงียบๆ ธรรมะที่แท้ไม่จำเป็นต้องจำเป็นประโยค แต่ทำให้ใจรู้ว่าควรเบาอย่างไร ควรวางตรงไหน
บุญนั้นไม่ใช่เรื่องของเสียงประกาศ ไม่ใช่เรื่องของภาพที่ใครมองเห็น แต่เป็นเรื่องของภายในที่จิตของผู้กระทำรับรู้เอง เมื่อใจไม่ต้องการคำชม บุญจะบริสุทธิ์ เมื่อไม่คาดหวังผลตอบแทน ผลจะเกิดขึ้นอย่างมั่นคง พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้แล้วว่ากรรมเป็นของของตน บุญก็เป็นของของตน ไม่มีใครรับแทนได้ ไม่มีใครอวดแทนได้ เพราะฉะนั้น การทำดีในที่ลับ การอดทนในวันที่ไม่มีใครเห็น การให้อภัยทั้งที่ไม่มีใครรู้ ล้วนเป็นบุญที่ลึกและยั่งยืน ในชีวิตประจำวัน ญาติโยมไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่ เพียงแค่เปลี่ยนท่าทีของใจ พูดให้น้อยลง ฟังให้มากขึ้น คิดก่อนตอบ และหยุดก่อนโกรธ เมื่อมีใครทำให้ไม่สบายใจ ไม่จำเป็นต้องชนะ แต่เลือกไม่สร้างกรรมเพิ่ม ก็ถือว่าชนะแล้ว เมื่อทำความดีแล้วไม่มีใครรู้ ไม่ต้องเสียใจ เพราะใจที่สงบหลังจากนั้นคือผลที่แท้จริง ก่อนนอนในแต่ละคืน ไม่จำเป็นต้องทบทวนว่าใครผิดใครถูก เพียงถามใจเบาๆ วันนี้ได้ทำกรรมใดที่ทำให้ใจเบาลงหรือไม่ ถ้าใจยังหนักก็วางไว้ก่อน ไม่ต้องตำหนิตัวเอง พรุ่งนี้ยังมีโอกาส หากใจเบาแม้เพียงเล็กน้อย นั่นคือบุญที่เกิดแล้ว จิตที่หลับด้วยความไม่ค้างคา จะไม่พาจิตลงสู่ภพที่หยาบ แต่ค่อยๆพาไปสู่ความสงบ และความสงบนั้นจะสะสมโดยไม่ต้องนับ โดยไม่ต้องจำ
สุดท้ายนี้ ขอให้ญาติโยมไม่เร่งทำดีเพื่อใครเห็น แต่ค่อยๆทำดีเพื่อใจตนเอง เพราะใจที่เบาในวันนี้ คือพื้นฐานของวันที่ดีในวันหน้า และคือหนทางแห่งธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ไว้แล้วอย่างเรียบง่ายและงดงาม ก่อนที่กายนี้จะพักลงบนความนิ่ง ขอให้ใจได้วางสิ่งที่แบกมาตลอดทั้งวัน ขออโหสิกรรมแก่ผู้ที่ล่วงเกิน ทั้งโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจ และขออโหสิกรรมต่อตนเองในทุกความผิดพลาดที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว ขอให้บุญกุศลที่ได้กระทำไว้แล้ว ทั้งที่ใครเห็นและไม่มีใครเห็น จงเป็นเหตุให้ใจนี้เบาและสงบ ขอให้จิตก่อนหลับ ตั้งอยู่ในความไม่พยาบาท ไม่โกรธ ไม่ค้างคา
หากมีกรรมใดยังต้องรับ ขอให้รับด้วยใจที่อ่อนโยนและไม่เพิ่มกรรมใหม่ ขอให้การหลับในคืนนี้เป็นการพักของกายและเป็นการชำระของใจ หากจิตจะเดินทางขณะกายหลับ ขอให้จิตนั้นไปสู่ภพแห่งความสงบ ไม่ตกต่ำ ไม่ฟุ้งซ่าน ขอให้ตื่นขึ้นมาพร้อมใจที่เบา สว่าง และพร้อมทำความดีอย่างเงียบๆ ขอให้คืนนี้เป็นคืนแห่งบุญ โดยไม่ต้องอวดและไม่ต้องประกาศ ขอให้ใจได้พักจริงๆ หลับให้ปลอดภัย และตื่นขึ้นมาด้วยความอ่อนโยนต่อตนเองและโลกใบนี้ ขอให้การหลับครั้งนี้เป็นเหตุแห่งความดีในวันต่อไป ขอให้ใจนี้สงบ เบา และวางลงอย่างสมบูรณ์ เมื่อเสียงธรรมะค่อยๆเบาลง ขอให้ใจของญาติโยมไม่ต้องคิดอะไรต่อ ไม่ต้องวิเคราะห์ ไม่ต้องพยายามเข้าใจให้หมด เพียงรับรู้ว่าในค่ำคืนนี้ ใจได้วางสิ่งหนึ่งลงแล้ว บุญที่ทำไม่จำเป็นต้องมีพยาน เพราะใจรู้เองว่าได้ทำ หากรู้สึกง่วง ปล่อยให้หลับไปอย่างไม่ต้องฝืน ให้ธรรมะทำหน้าที่ของธรรมะต่อไปในความเงียบ ขอให้การหลับครั้งนี้เป็นการพักที่แท้จริง ทั้งกายและใจ ขอให้ตื่นขึ้นมาพร้อมความเบาและความเมตตาที่ไม่ต้องอธิบายกับใคร ขอให้คืนนี้เป็นคืนแห่งความสงบ โดยไม่ต้องอวดและไม่ต้องประกาศ หลับให้สบาย ธรรมะจะอยู่กับใจตลอดทั้งคืน